ก็วันนี้ให้ผมจะแก้หนึ่งแห่เป็นเกมฮอตนะผม กับโม CM นะครับวันนี้ก็มาดู สายดันนะแต่ว่าเราไม่ได้ดันเยอะเราดัน2ตัวก็คือจะเป็นดันลูกน้องนะครับระหว่าง Deadlift กับ Belphegore นะฮะแน่นอนว่า ดับมาแค่2ตัวอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้ว่าดันหรอกมันก็ไม่ได้เอาอะไร มาตั้งรับในการดันเท่าไหร่ ก็เป็นฮีโร่ปกตินะครับแต่อาร์เทลี่เป็นตัวที่ เดฟบ้านได้ดีอยู่นะฮะก็มีเต่าคอยเคลียร์ creep นะน่าจะเหนื่อยอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะครับแรงก็ของเรา8ของข้าม6 7นะ อ่ะรอเข้าสู่เกมมานะครับผม จะเปิดโปรแฮงแมปก่อน ป๊าบ โอเคมีการโหวตรี จากฝั่งตรงข้ามเหรอ มาดามบอกขอรี เอาละครับไปคู่กันเลยครับ ก่อนไหนครับ <coughs> อาร์เทลี่เมียจะคลอดลูก ให้เมียของเราไปก่อนดีน้อง อุ้ยแล้วมาล่าง เอาป้อมหรือเอาดันหรือเอาแก๊งหรือยังไง จ้าเอเจอฮูดูโหสวยจัด โดนสาบไปแต่ไม่มีอะไรครับ เรียบร้อยตายไหม เหลืออะไรอะคาเคนได้ first blood แล้วแม่ง เดินมานี่พอดีเอ้ย ไอ้คาเคนจะตายอยู่เนี่ยถ้าอาร์เทลี่อยู่แล้วมี skill หนึ่งนิด ได้นะ เปิดมาก็ได้ไปก่อนหนึ่ง มาคู่นี้ว่าไงฮะ skill 2 Deadlift เนี่ยบังคับ unit เข้าไปตีป้อมนะครับแล้ว Belphegore ก็ มีลูกกระจอกได้นะฮะลูกน้องคุกกี้นะ คู่กัน2ตัว ถ้าสมมติว่าดันไม่สำเร็จ ก็เล่นท้ายเกมก็ได้อยู่มันก็เป็นตัวแทง2ตัวนะ แต่คาเค้นมาอีกก็ดิแทง3แล้วมั้งเนี่ย ไหวไหมนะเลด ไป รวย ได้ใครวะ จุดอันตรายจุดอะไร จะดันไว้ด้วยอันนี้ เจอมะดามกับฮูดูนะครับเราใกล้2ตัวมันไกล2ตัวเลย นี่โดนตอนหนักเลยครับ มีตรงมีต้าดะ ใจ ใครเอาลูกแก้วเดี๋ยวลูกแก้วนะครับให้เบลฟกอร์เป็นตัวเอาคีปไป ให้เบลฟกอร์ยืนหน้า นี่มันเก็บศพนะ ไหนลองดูดีดันคอมโบไหน <laughs> คู่นี้ดูสูตรไหน จะดันได้ครับก็ ยังไม่มีอะไรกันเท่าไหร่ รอเลเวลนะครับผม แล้วเผื่อโดนก่อนเลยมั้งเนี่ย <coughs> มาดามนี้ตอดเรื่อยๆ ออกเป็นกะโหลกแก้วครับผม เราไม่มีโล่ <coughs> โล่เริ่มต้นอ่ะ ให้ เวฟกอร์มันโดนตอดไป ตัวแทง ไอ้ฮูดูมาวานแล้วครับผม มาดามแบบชิวเลยฮะโอ้โหลานคีฟชิวเลยครับดูดิ ฟาร์มอยู่ง่ายจัด ไปอ่ะส่งครูไปทราบเรียบร้อยโดนกอดด้วยครับผมยังไงตายไหม แล้ว skill 2สวนมาโอ้โหไปกอตายแต่ว่าได้มาดามคืน มันก็ต้องแลกอ่ะเพราะว่าเผื่อโดนสาบคำสาบตายแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันเลยต้อง ไหนๆก็ตายอยู่ดีสู้ไปก่อน พอคำสาบแม่งแรง ยิ่ง พอสาบปุ๊บโดน damage เยอะไปเท่าไหร่ยิ่งคำสาบยิ่งแรงครับ ข้างบน เฮ้ยข้างบนสวยอยู่ฝ่ายเราได้2
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
อัพ skill 2นำมาแล้วก็อัพ1อัพ 3มา
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
สมัยตอนที่มันมี creep 9ตัวแม่งโหดสุดละ แบบว่า creep จะคอยตามมันอะเดี๋ยวนี้มันมี creep แค่ ulti ใช่ไหมชุบมาแล้ว ชุบ creep อะ ยังไงไปก็อ้วกใส่อะโอ้โหเดลิฟตาย ไปไหนครับผม เรียบร้อยอะติดต้นไม้ครับไปก็ เนี่ยมีลูกกระจอกคุกกี้คอยตีอยู่ อันนี้ ออกสแต็กมานิดนึงอันหนึ่ง <laughs> วามาล่าง ไป มาเรียกลูกน้องมาแล้ว skill 2ใส่มาดามไม่ไปก่ออ้วกใส่อะเรียบร้อยโดนคาป้อม อ้าวเริ่มมาเว้ยเริ่มมา ไป skill 1มา skill 1ดู stack ดูสเต็งแล้วอ้วกใส่เลยครับยังไงเบลเฟโกตายเหมือนกันแลกกันไป ออกอะไรเว้ยออกอะไรเนี่ย ก็ล่างก็สูสีคู่ขี้ครับเรียกกันไปมีอะไร มันแบบ แผนนี้ต้องใช้เวลา <laughs> ใช้เวลานิดนึงครับผมมา ไปเฟกอได้รองเท้าเกราะแล้วนะครับผม ล่างบวกโอเค ทีมทั้งหมดด้วยนะไอเวน <coughs> โอ้ยไม่กล้า <laughs> เฮ้ย กลัวจริงแอบป่าเลยอะ ไอ้ที่บวกหน้ามึงดิ ไม่กล้าเลยให้แอบป่าจริงด้วย มา โอ้แล้วว้ามาเติมด้วยฮะไปบอกมันจะบวกมันมาเลยแล้วโดนเลยครับผม แล้วยังไงฮะ skill 2สวนไป ยังไงมาดามเรียบร้อยโอ้เป็นไปกอระเบิดตาทันเดอร์ผ่าเอ้า เป็นไปกอเก็บ2อะแล้วข้างล่างตาย3ตัวทันเดอร์ผ่าช่วยครับแล้วมีการโหวตเลีย เรียกว่ากากควายนะนี่แหละเอาละครับผม นะเริ่มมา skill ปากเริ่มมา คอยแบบมันหน่อยตอนนี้ <laughs> เรากดคอนทีเดียว แล้วโอ้โหขี้บานเว้ยแต่รีบ skill 2ใส่ป้อมมาเพื่อนนี่โอ้โห skill 2ใส่ป้อมดูดิไอ้เหี้ยดูมันดันดิโอ้โหปาบปาบปาบ ดันไวจัด เรียบร้อยครับผม เทจัดที่ลูกไก่ นะครับ6 นาทีป้อมล่างแตกไปแล้วคือดัน wave เดียวแตกเลย wave เดียวหมายถึงดัน creep มาชุดเดียว พังเลยไวจัด อ๋อเวโลฮิวฮะสำหรับเดดลีไปกอ เท้าเกราะ ธรรมดามหนีไปกลางแล้วตอนนี้ มีใครมาช่วยไหมฮัลโหลมันดัน wave เดียวนะอุยคีฟเยอะด้วยฮะ skill 2ใส่ป้อมโอ้โหแล้วดูดิ ไอ้เหี้ยประมาณ5 วินาทีโหแตก3ได้มั้ง3 หรือ 5 วิวะ ทุกคนจับวิเอาอะลองดูอะเอาหูป้อมหนึ่งแม่ง3 วิอะว้ามามึงก็ไม่ทันอะแตก เฮ้ยมาไหมเนี่ยจับเวลานะเนี่ย41นะฮะ41วิที่41 46แตกแล้วอะ5 วิอะ เฮ้ย5 วิเฮ้ยเพื่อนเต่าแบมิด มาดาม โอ้โหไม่มาเลยเฮียโยนแล้วหรอหรือไงหรือขี้เกียจเลย โอ้หมอไปแล้วครับอะไรเนี่ย เอาละครับน้องไหลไม่รู้ทะเลาะกันหรือโยนหรืออะไรกันไปไม่รู้ เล่นดีเหอะ ผมว่าจะมีทะเลาะกันหรือเปล่าไม่รู้อะ
Under attack.
แป๊บเดียว ล่าง3ทางมาแล้วนะ ไปเถอะปั๊ม MR เท่มากเอ้า ปั๊มอะไรเขาเล่นกันเขาเล่นดันกัน2คนบอกปั๊ม MR อะไรอะเสือกเล่นดิอยากชนะก็มาตีชนะไปเถอะปั๊ม MR ถุย เหมือนเก่งเอ้ย อะไรอะเขาปั๊มอะไรเขาเล่นกันอยู่2คนดัน2คนไม่มาเดฟเองเรียบร้อยงอนนะครับงอนยอมเลยฮะ
Destroyed a legion.
เหอะอะไรอ่ะ โดนแป๊บเดียวอ่ะ เย็บแล้วเกมมัน7 นาทีอ่ะมันแล้วมันไม่ได้นำหรือแบบ เขาเรียกว่ามันยังไม่ขาดเลยเฮียมึงเสียป้อมแรกไปงอนแล้วอ่ะ โอ้โห แล้วงอนกันหมดเลย <laughs> ดีอยู่ทีมเดียวกันครับโอ้โหร้องเลยครับผม ร้องดิ ไปไม่ร้องอะไรอะที่เรียกร้องอะไรโอ้โห โอ้ยไปดันไวเกินอะนะ15 วิล่อไป3ป้อมอะ ป้อมละ5 วิฮะแล้วก็ เราก็ไม่เสียเวลาแล้วจากดันก็จัดให้ แล้วเริ่มเกมใหม่อะโอ้โห
Legion
เหมือนมึงเคยชนะเอ้า อาชีพหายเล่น <laughs> เล่นเป็นสกอร์คู่ Deadlift ผิดอีกโอ้โหแล้วครับ ถ้างั้นนะถ้าอย่างนั้นนะ ไป GG
Haunted mansion has been
เราก็ตามสั่งอยู่แล้วนะ ไปดันไปดันไป วาเด้เร็วๆวาเด้นตามสั่งตามสั่ง
Mansion has been destroyed.
ก็เดี๋ยวก็จบครับผม เพราะว่ามัน ฝ่ายตรงข้ามถอดใจหมดแล้วครับ คือ มันไม่เดฟบาแลกเนี่ยสมมติว่าโดนบาแลกเนี่ยนาทีที่6ก็เหนื่อยนะ เสียบาแลกแล้ว6 นาทีเหนื่อยบอกเลยเหนื่อย แต่มันยังคอนไม่ได้ไงต้องรอ15 นาทีนะครับ พอเสียแรกนี้แม่งยอมมาเลยเนี่ยเสียแรกแรกอะ
Destroyed a Legion Belfry.
พิมพ์อย่างเดียวไม่เล่นนะครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวโยนกัน5 คนแบบเบน <laughs> ส่งแบน5 คนเลยทีมนี้โยนกันหมดเลย หยอกยองนะครับอันนี้ไม่ว่ากันถือว่ามัน สามัคคีกันโยน ก็ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สามัคคีกันยอมไม่โยนเรายอม มาเรียบร้อยอ่ะ10 นาทีอ่ะ3 ทาง
Legion Belfry.
เฮ้ ย น้องไผ่มันไม่อยากไป1,800กันมัน1,600กับ1,700ใช่ไหมฝั่งข้ามอ่ะ ออกไหมไม่อยากลงไปเล่นกับ1,500เพื่อน
Has been destroyed.
ไหนคิวกูดีเฉยๆนะดี <laughs> อยู่บ่อท้าเขาคิวนะครับ ถูกตาหน้าโดนเตะไปแล้วฮะไอฮูดู ยืนนิ่งครับโดนเตะไปแล้ว หัวใจพิมพ์ น่าแน่ ไปฮะดันป้อมไป รอจบครับอย่างนี้ก็ไม่ ดึงเช็งเหมือนกันแล้วก็ไปเล่นตามใหม่ได้แต้มฟรี10 นาที แต่มันดันไวจริง5 วินะ คู่เนี้ย
Have destroyed a Legion Belfry.
เรียบร้อยนะจบที่11 นาทีเท่านั้นเนี่ยครับผม อ๋อไม่เรียนกวนเหตุกันไปไหนวะนะ จบแล้วครับไปแล้วบ๊ายบาย